ก็อยากเป็นไรหรอก
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอา iPhone จีนแดงนะครับ แบบรุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับ แบบมันถอดแบตได้เลยอะเออ ดูดิ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดแบตให้ดู เห็นปะเนี่ยมันแง้มฝาหลังเลยด้วย แบตก็ถอดได้นี่นะ ผมถอดแบตมาแล้วอะดูดิ ผมกลัวมันระเบิดคาตีนเงี้ย ผมก็เลยถอดไปก่อนนะครับ เป็นไงใครอยากได้เอาป่ะ ผมขายต่อเครื่องละเครื่องละหมื่นเอาไป ถือว่าราคา เอฟ ซี อะเออ มาครับผมวันนี้ผมจะเอาไปทุบนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้ง เนื่องจากว่าเมื่อวานผมทำคลิปเอา เอ็น แม็กซ์ ไปเหยียบแล้ว มันไม่เป็นอะไรเลย ผมก็เลยจะทำให้มันเละยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปทุบ หนึ่งร้อย ครั้งกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปเราไปทุบกันเลย
Several months later.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า โหท่านผู้ชมดูดิแค่ยี่สิบครั้งแล้วเนี่ยแม่งแบบกระจกแตกเป็นเสี่ยงๆเลยอะผมว่ามันน่าจะบาดแน่เลย โอ้โห มาเรามาทุบกันต่อเลยครับ ตอนนี้ สี่สิบ ครั้งแล้วนะครับ iPhone จีนแดงข้างหลังบุบไปแล้วนะ ส่วนข้างหน้าแตกไม่เหลือ ผมจะลองถอดฝาแล้วกันแปดสิบครั้งแล้วครับ ตอนนี้บุบเลยนะ สภาพเชี่ยมากเลย มาครับ อีกยี่สิบครั้งก็จะครบร้อยแล้ว ฝานี่ไม่เหลือเลยนะ แบบ โอ้โห แม่ง ทะลุมาด้านนี้เลยอะ บุบมากเลย อุ้ย แม่งกระจกบาดมือ ส่วนอันนี้นะครับ เงิงเลย แม่ง ใช้ได้อยู่ปะเนี่ย ถ้าได้ผมจะไปขายต่อนะ แต่ตอนนี้หน้าจอ โอ้โห โคตรเชี่ย เราอันนี้ตรงนี้บุบไปเลยนะ ดูดิ โอ้โห บาดของจริงนะนะคมด้วย ส่วนตรงที่ใส่แบตก็ถลอกถลอกว่ะ แม่งไม่บุบไม่อะไรเลย สงสัยผมจะทุบเบาเกิน ส่วนกล้องนี่ ฮัลโหล ยังถ่ายได้หรือเปล่าหึ โอ้โห บาดจริงนะบอกเลย ดูดิ iPhone เหี้ยใช้ ยู เอส บี เสียบชาร์จ แม่ง ปุ่มก็เป็นปุ่มอย่างนี้ กล้องก็กล้องอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้เห็นลำโพงข้างในเลยนะครับ แล้วก็เห็นบอร์ดข้างในของมันด้วย อืมถ้าใครอยากให้ผมมาทุบอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมจัดให้แน่นอน สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตาม ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย เฮียเกิน